สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มินจะพามาดูเป็นรถ Mitsubishi Triton นะคะ สองจุดห้า VGTurbo ขับ สอง นะคะ คันนี้เป็นรถปี สิบสี่ จดใช้งานปี สองพันสิบห้า นะคะ ราคายังไม่ได้ออกนะคะ เพราะว่าเพิ่งเข้าใหม่นะคะคันนี้เดี๋ยวมาชมตัวรถกันเลย วันนี้ถ่ายติดถ่ายติดถนนนะคะ ต้องรีบนิดนึงกลัวรถมาเฉี่ยวนะคะ ไฟหน้านะคะได้เป็นไฟฮาโลเจนนะคะ ไฟตัดหมอกมีให้นะ กระจังหน้านะคะ เป็นสไตล์รังผึ้งเนาะเป็นขอบโครเมียมด้วยนะ นี่เลยโลโก้มิตซูบิชิสวยงามชัดเจนนะคะ วันนี้ไปไวนิดนึงถ่ายติดถนนจริงๆค่ะทุกคนนี่เลย กลัวรถจะมาเฉี่ยวนะคะ หันหลังด้วย <laughs> นี่เลยไฟหน้านะคะ สวยใสไม่แตกไม่ชำรุดนะ ตัวรถเพิ่งเข้าใหม่ยังไม่มีราคาและก็ยังไม่ได้เก็บงานนะคะ มีร่องรอยด้านหน้านิดหน่อยนะคะขูดขีดมานิดหน่อย แต่เดี๋ยวทำการปรับสภาพให้สวยกริบนะคะคันนี้รับรองฉ่ำๆแน่นอน ตัวรถเนาะมีร่องรอยนิดหน่อยแต่ว่าเป็นบอดี้เดิมแน่นอนนะคะ รับประกันให้เลยอ่าอาจจะต้องมีเก็บสีนิดหน่อยนะคะ รถปีจรถปี สิบสี่จุดสิบห้า นะคะ ซุ้มล้อนะ นี่เลย ตัวแม็กตัวยางนะคะ สวยๆเลย นี่ แม็กนะคะมิตซูบิชิเดิมๆเลย หัวน็อตหกรูนะคะ ได้เป็นขอบ สิบหก นะคะ เห็นชัดไหมเอ่ย อ่า นี่เลยขอบ สิบหก นะคะ สวยๆนะทุกคน ด้านข้างตัวรถนะคะ ตัวรถเนาะก็เป็นรถสี่ประตูนะคะ สี่ประตูยกสูงบันไดข้างมีให้นะคะ นี่เลย มีบันไดข้าง เพราะว่าเป็นรถยกสูงนะคะ อ่ะกระจกข้างนะคะ ปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะ มาพร้อมไฟเลี้ยวกระจกเป็นสีโครเมียมนะ สวยกริบ อ่า นี่เลย ตัวฟิล์มตัวรถนะคะ เดิมๆก็เป็นฟิล์มสีใสนะคะ มือจับประตูเป็นสีโครเมียมนะทุกคนตัวรถสภาพดีมากเพิ่งเข้ามาเลย ถ่ายให้ได้เห็นได้ชมกันก่อนใคร อ่า เปิดมาภายในนะคะ ลูกค้าจะเจอกับเบาะหนังสีดำนะคะ เป็นเบาะปรับแมนนวลนะคะ เบาะหนังสีดำภายในสวยๆ อ่ะ เดี๋ยวต้องขออนุญาต นี่เลย ภายในสีดำหน้าจอทุกอย่างใช้งานได้ปกติเนาะ ตัวแอร์นะคะ เป็นแอร์มือหมุน ตัวรถได้เป็นเกียร์แมนนวลนะคะ อ่ะ เกียร์แมนนวลนะคะ ใครชอบสายแมนนวลแนะนำคันนี้ให้เลย พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะคันนี้ อ่ะ มาดูเลขไมล์กัน รถคันนี้ปี สิบสี่จุดสิบห้า นะคะ Mitsubishi Triton เนาะ ไมล์ใช้งานอยู่ที่ แปดหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสิบเก้า กิโลนะคะ ตัวเครื่องเสียงดังปกตินะ ถ้าเมื่อกี้จะได้ยินเสียงเพลงนะคะ สตาร์ทเครื่องแล้วได้ยินเสียงเพลงเลย อ่ะ สวยๆนะภายในกริบๆกระจกสวยๆนะคะ ที่บังแดดมีให้ ที่เก็บแว่นตานะคะ ใช้งานได้ปกติทุกอย่าง อ่ะ ตัวรถสวยเดิมมาก วันนี้อากาศร้อนร้อนทุกคนเอ้ย ร้อนมากนะคะ เซลล์ที่อยู่หน้าเต็นท์จะเป็นลม <laughs> เซลล์ที่อยู่หน้าเต็นท์จะเป็นลมนะคะ สวยๆเลยค่ะคันนี้อ่าพนักพักแขนนะคะ มีให้ตัวรถ เบรกมือสวยงามไม่แตกไม่ชำรุดนะคะ มีช่องวางแก้วให้ด้วยอ่าพี่ๆท่านไหนสนใจรถคันนี้นะคะ สามารถเข้ามาดูรถตัวจริงได้ที่ซอยเสรีไทย เจ็ดสิบ นะคะ คันนี้เนาะต้องบอกเลยว่าออกราคาไม่แพงแน่นอนนะคะ ติดตามไว้เลย ถ้าเกิดตัวรถได้ราคาแล้วนะคะเฮียออกราคาให้แล้ว มินจะรีบมาใส่ไว้ที่ description นะคะ Mitsubishi Triton นะคะ นี่เลย Triton มือจับประตูสีโครเมียมนะคะ ตัวฟิล์มสวยใสมากนะคะ นี่เลย กล้องก็ไม่ค่อยโฟกัสนะจ๊ะวันนี้ นี่เลยภายในเบาะหนังสีดำนะคะ เบาะหนังสีดำสภาพสวยสมบูรณ์ด้านหลังนะคะ ใช้งานมาค่อนข้างน้อยเลย สมบูรณ์ร้อยอยู่นะทุกคนเบาะหนังสีดำๆกริบๆเลยนะคะอ่ะ มีพนักพักแขนให้วางแก้วได้สองใบนะคะ สวยๆ ตัวรถบอดี้เดิมแน่นอนจ้า นี่เลย ซื้อรถกับมินเนาะเราที่เต็นท์ก็รับประกันอยู่แล้วนะคะ ว่าไม่มีรถชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะคะสูญหายกลับรอทะเบียนเปลี่ยนเครื่องมาอะไรอย่างนี้นะคะ ไม่รับซื้อเลยนะทุกคน ในส่วนของคัสซีนะคะ สวยงามมากไม่มีสนิมไม่มีขี้เกลือนะคะ แม็กและยางก็จะเหมือนกันทั้งสี่เส้นเลยนะ แม็กและยางเหมือนกันทั้งสี่เส้นนะจ๊ะ โลโก้ Triton Plus นะคะ ไฟท้ายมาแบบว่าได้เป็นไฟท้ายหลอดไส้นะคะ นี่เลย กันชนได้เป็นสีดำนะคะ โลโก้ สองจุดห้า VGTurbo นะคะ ดี ไอ ดี Common Rail Triton อยู่ครบนะคะ นี่เลย แม็กไลเนอร์ Mitsubishi Motor นะคะ เดิมๆโรงงานเลยจ้า นี่เลย แม็กไลเนอร์ไม่มีร่องรอยการขนของหนักนะคะ เพราะแม็กไลเนอร์ไม่แตกนะคะ รอยขีดขูดก็แทบไม่มีนะคะ รถสวยสภาพดีนะทุกคน อ่ะ สวยๆนะคะ ไฟท้ายหลอดไส้ทรงสวยๆแบบนี้ Triton Plus สวยๆเลย ตัวรถเนาะก็จะได้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ฝาถังน้ำมันเป็นสีโครเมียมเนาะอยู่ที่ด้านซ้ายมือของคนขับ ตัวรถแต่งโป่งล้อมาทั้งสี่ล้อเลยนะคะ อ่ะสี่ประตูยกสูง พี่ๆท่านไหนหาไททันใช้งานอยู่นะคะ แนะนำคันนี้ให้เลยเข้ามาใหม่เนาะ สวยๆนะคะ ใช้เงินจับจองเพียง หนึ่งพัน บาทนะคะ ที่เต็นท์เนาะมีไฟแนนซ์ทุกธนาคารนะคะ ลูกค้าสนใจอยากเข้ามาเซ็นไฟแนนซ์ที่เต็นท์นะคะ นัดน้องมินมาได้เลยนะ มีทุกธนาคารนะคะ สวยๆเลย คันนี้ก็ผ่อนไม่แพงนะคะทุกคนเดี๋ยวราคาค่างวดเนาะมินจะใส่ไว้ที่ description นะคะ นี่หน้าจอใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะคะ คอนโซลด้านในสวยกริบเนาะไม่มีรอยแตกไม่มีชำรุดนะคะ อ่ะ สวยๆเลยอ่ะพี่ๆท่านไหนสนใจเข้ามาดูได้นะคะ อย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่มินพูดนะคะทุกคนต้องเข้ามาดูก่อน อ่ะ รถสวยๆ ยอดจัดล้นๆเลยจ้า คันนี้สามารถฟรีดาวน์ได้นะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจก็ขอฝาก Triton Plus ตัวนี้นะคะ ไว้ให้พิจารณากันด้วยนะคะ ปี สิบสี่จุดสิบห้า เนาะ สองจุดห้า VGTurbo นะคะ สวยๆ กริบๆ ฝากไว้ด้วยนะคะ